ายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดคุยในรายการคุยกับเศรษฐาครับ โดยนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการลงพื้นที่เวลาไปไหนเนี่ยจะไม่บอกล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะไปเห็นการทำงานจริง แล้วก็ไปรับทราบปัญหาจริง ๆ แล้วก็จะได้นำมาแก้ไขปรับปรุง ส่วนการที่ท่านนายกนั้นเดินทางไปต่างประเทศน้องพัฒนายกบอกว่าสร้างความมั่นใจได้หลายเรื่องนะฮะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะฮะรวมถึงนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในไทยพร้อมกับย้ำว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้พูดในรายการคุยกับเศรษฐา โดยท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆ ช่วง 10 เดือน การทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมาทำงานได้ยึดหลักความมีระเบียบวินัย และทำงานให้หนักเพื่อดูแลและมุ่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะเห็นได้จากการลงพื้นที่ในจังหวัดต่างๆนะฮะพร้อมทำโดยไม่เลือกจังหวัดลงพื้นที่ทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไม่ใช่ในฐานะพรรคเพียงอย่างเดียว ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าการลงพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่อย่างตนเอง เพราะว่าไม่ได้คลุกคลีกับประชาชนอย่างนักการเมืองในพื้นที่ และตนก็อยากบอกว่าอยากลงพื้นที่ในอย่างจริงจังเพื่อไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยเฉพาะการลงพื้นที่ตรวจราชการในหลายพื้นที่โดยไม่ได้บอกล่วงหน้าว่ามีความสำคัญมากกว่าเรื่องบอกล่วงหน้า ก็คือไปตรวจราชการตามสถานที่ต่างๆ และนโยบายการบินของภูมิภาคนะครับหรือว่า Aviation Hub นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาล สนามบินสุวรรณภูมิก็เคยเป็นสนามบินระดับท็อปๆของโลก ไม่มีการลงทุนในแง่โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เลย เกือบ 20 ปีที่ผ่านมา ซึ่งสนามบินสุวรรณภูมินั้นเป็นโครงการใหญ่โครงการหนึ่งที่ลงทุนมาเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นนโยบายเรือธงของเรา แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น การเดินทางก้าวแรกที่จะเข้ามาเหยียบแผ่นดิน ทุกคนก็ต้องมีความสุขด้วย อย่างไรก็ตามนะ ถ้าตนเองไม่ได้ไปโดยที่ไม่บอกไปดูให้เห็นจริง ๆ ความลำบากคืออะไรก็จะไม่ได้มีการเตรียมการดีกว่านะฮะเพราะว่านายกบอกว่าไม่ได้ไปจับผิดนะฮะแต่ว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งก่อนนี้นะฮะตนเองก็ทำงานก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยบริษัทเก่าก็ทำแบบนี้ เวลาไปตรวจงานก็จะไปแบบไม่มีการประกาศแจ้งล่วงหน้า ก็จะได้ไปเห็นสภาพการนะฮะสถานภาพการทำงานที่จริงมากกว่านะฮะแล้วก็นำปัญหามาแก้ไขกันครับ
ค่ะส่วนประเด็นเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยซึ่งก็มีหลายคนเขาบอกว่านายกเดินทางเยอะมากไปทำอะไรไปเพื่ออะไรนะคะท่านนายกก็บอกว่าไม่ได้แก้ตัวแต่ว่าเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศจริงๆแล้วตนเองไปมา15ครั้งซึ่งเกินกว่าครึ่งเนี่ยก็เป็นไฟล์บังคับนะคะเป็นเรื่องของการไปอาเซียนเจแปนค่ะการไปแนะนำตัวหรือว่าไปจีนกัมพูชาสิงคโปร์มาเลเซียออสเตรเลียก็เป็นอาเซียนเจแปนครบ50ปีซึ่งจะไม่ไปก็ไม่ได้
ครับ
หรือที่ศรีลังกาก็ไปเซ็นสัญญา FTA ซึ่งรัฐบาลเดิมเนี่ยทำเอาไว้แล้ว ท่านนายกบอกว่าเรื่องการค้าระหว่างประเทศ เรื่องของความอ่อนบางทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้การลงทุนข้ามชาติมาที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะไม่ไปเชื้อเชิญหรือว่าไปบอกเขาว่าประเทศไทยเนี่ยเปิดแล้ว เขาก็จะไม่ทราบนายกบอกว่าตนจึงต้องไป ซึ่งไปแล้วก็ได้การลงทุนกลับมาในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน แต่ซึ่งก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้น อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา บางอันอาจจะเกิด บางอันเกิดแน่ๆ บางอันก็ไม่แน่ว่าจะเกิด หรือบางอันอาจจะไม่เกิดก็มี แต่ว่าการทำงานเนี่ยเราจะต้องทำทั้งหมดทุกประเทศ นายกบอกเราต้องไปทุกบริษัทที่เขามีศักยภาพมาลงทุนในประเทศไทยได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของตนเองในฐานะนายกรัฐมนตรีสำหรับผลการไปต่างประเทศโดยรวมเป็นผลบวกมาก เพราะว่าได้รับการยอมรับจากต่างประเทศว่าประเทศไทยเหมาะสมสำหรับการลงทุน นักลงทุนจากต่างประเทศที่เขาย้ายถิ่นฐานมาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มั่นใจเรื่องของการที่เรามีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะนั่นเองค่ะ